เนี่ยครับ ทางเข้าก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ทางเข้าไป
พี่ทำ
<coughs> เดี๋ยวเราจะเดินฮะ
ช่วยน้องด้วย น้องโดนพลาสติกแรป <laughs> น้องโดนพลาสติกแรปอะ
<laughs>
รณรงค์นะคะ ห้ามใช้พลาสติกเยอะนะคะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างใน
เขาทำใหม่หรอ ไม่ได้มานานมากๆ
บรรยากาศเย็นดีนะครับ
นี่
ตอนที่เรามานี่ตอนค่ำแล้วนะครับ
ตอนนี้5 โมง เรามีเวลาอีก
เขาเนี่ย
เปิด7 โมงเช้าถึง8 โมงนะคะ ตอนนี้เหลือเวลา1
ที่8 โมงอะไรเปิด7
ชั่วโมง
โมงเช้าถึง16 นาฬิกาเอ้ย18 นาฬิกา
18
<laughs> ถึง6 โมงเย็นนะครับ
<laughs> ไป
บ้าบอ
ฉันพูดผิดเหรอ
อันนี้นะครับเขาก็จะเปิดเวลาตามนี้นะครับ ถ้าใครจะมาก็มากันได้นะครับ อยู่ที่ชลบุรี เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาดูก่อน อันนี้จะเป็นแผนผังนะครับ แผนผังที่เราอยู่ก็คืออยู่ณ เนี่ยตรงนี้นะครับ อยู่ณจุดซุ้มทางเข้านะครับ ก็จะเป็น ที่เราเดินนะครับ ก็จะประมาณถ้าเราไปทางซ้าย ไปนะครับ ก็จะไป โอ้ใช้เวลาเดินรอบทั้งหมด211 เมตรนะครับ ก็ไม่ไกลมาก นะครับแผนผังป่าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเดินดู ผมเคยมา ก่อนหน้านี้ประมาณสัก8 ปีที่แล้วมั้ง8 ปีที่แล้วข้างในมันจะบรรยากาศดีนะครับ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ป่าชายเลนนะ คุมไว้หมดเลยนะ ข้างในจะมีเขาเรียกอะไร จะมีเหมือนสะพานด้วยนะจำได้ว่าเป็นสะพานแขวนนะ
พี่แซมจะเดินรอบไหม
แต่ว่า
ก็ไม่ไกลนะ อยากเดินรอบไหม
ลองเดินดู เนี่ยครับที่เราเจอเมื่อกี้นะถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนู้นใช่ไหมมันก็จะเดินรอบไปนู่น200 กว่าเมตรก็ไกลอยู่นะครับ ก็จะเดินรอบมาทางนู้นจาก เดินไปนู่นรอบเข้าไปนู่นป่านู่นครับ แล้วก็รอบมาทางนี้มาจุดจบอยู่ที่นี่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายเดี๋ยว211 เมตร น่าจะไม่ไกลมาก
มันคือหอย
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ บรรยากาศตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ตอนเย็นใครว่างๆก็มาเดินชิวๆได้นะครับ เดินดูธรรมชาติป่าชายเลน อากาศเย็นๆ ไปครับ เดี๋ยว ไปกันต่อ นะครับก็จะเป็นป่าชายเลนอย่างนี้ ทำไมตอนนี้ตอน8 ปีที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณแถวนี้นะครับ ไม้เต็มเลยนะครับป่าไม้เต็มเลยนะ แต่ตอนนี้เหมือนไม่เหลือแล้วนะครับก่อนหน้านี้คือจะเห็นแค่สะพานที่เราเดินนะครับคือป่าสองข้างทางเนี้ยมันจะเต็มแบบนี้เลยนะครับเนี่ยจะเต็มไปแบบนี้เลย แต่ตอนเนี้ยฝั่งด้านในอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วเหมือนมันโดน มันโดนอะไรเขากำลังปลูกใหม่แต่ว่าโดนน้ำเหรอก็ไม่น่าใช่นะครับมันน่าจะ ต้นไม้มันน่าจะตายไปครับ ก็มีมาปลูกใหม่อยู่นะครับเนี่ย เขาก็มีมาปลูกใหม่อยู่นะครับ เขาก็ปลูกอยู่ก่อนหน้านี้ที่มาน่ะจะเต็มไปเลยนะครับเนี่ยคือเรา จะเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นแค่ เนี่ยเห็นแค่สะพานบันไดเนี่ยครับเราจะเห็นต้นไม้ข้างๆแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมองไปในโล่งเลยจะเห็นบันไดนู้นมองเห็นยันสะพาน ที่เราจะไปฝั่งโน้นอีกที่เราจะเดินรอบไปโน่นนะเห็นยันสะพานโน่นนะแต่ก่อนนี้มองไม่เห็นนะครับ
อืมใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่ามันโดนอะไรทำไมมันถึงตายไป
มันเหมือนแบบใบมันร่วงหมดเลยเนาะ
หรือว่าเขาตัดออกหรือเปล่าไม่น่าจะตัดนะ แต่นี่เขามีมาปลูกใหม่อยู่นะครับ แต่ก่อนนี้จะแบบ เขาเรียกอะไรปกคลุมกว่านี้ต้นไม้ฝั่งนี้ก็ไม่คลุมเท่าไหร่เนี่ยยัง แบบยังโล่งอยู่นะครับ เมื่อก่อนมันจะคลุมไปหมดเลยมันจะแบบเนี่ยตรงที่สะพานตรงนี้มันจะคลุมเลยนะครับเป็นซุ้มเลยเราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะ เป็นซุ้มเลยแต่ตอนเนี้ย ผ่านไป8 ปี ต้นไม้หายหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครมี กิจกรรมดีๆปลูกป่าชายเลนก็ มาปลูกกันได้นะครับที่นี่ เขาก็จะมีหลายบริษัทมาปลูกอยู่นะครับเนี่ยปลูกป่าชายเลน ปลูกให้มันมีป่าไม้ไว้นะครับ น้ำมันจะได้ไม่กัดเซาะฝั่งเข้าไปลึก โอ้ไกลอยู่นะนู่น ใช่210 เมตรจริงใช่ไหมไม่น่าใช่210 เมตรอ่ะ ดูจากเส้นทางแล้วครับ ที่เราดูแผนผังมาเมื่อกี้211 เมตรแต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ จากนี่ไปถึงมุมนู้นที่เราจะเลี้ยวอ่ะก็ได้แล้ว100 เมตรจากตรงนู้นอ่ะนู้น จากนู้นมาถึงนู้นก็น่าจะ100แล้ว น่าจะได้รอบนี้น่าจะ300-400 เมตรได้ไม่น่าจะใช่200 เมตรหรือว่าแผนผังนั้นอาจจะเป็นแผนผังเก่าแล้วเขาเปลี่ยนหรือเปล่าไม่น่าเปลี่ยนนะ แต่เส้นทางผมว่าไม่น่าใช่แน่นอนนะ211 เมตร
ทำใหม่หรือเปล่า
ใช่ไหม เหมือนมันกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไม่มีป่าใช่ปะ
เหมือนทำ
ป่าหายไปเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าใครมีกิจกรรมดีๆของบริษัทนะครับ ก็ มาทำกันได้นะครับ ติดต่อมาที่ นี่ได้ มาช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะครับ ให้มันปกคลุมนะครับ8 ปีที่แล้วผมมามันปกคลุมหมดมันจะสวยมากเลยนะครับ เวลาเดินบนสะพานเนี่ย คือต้นไม้มันคลุมหมดเลย มันจะสวย แต่ตอนนี้มันเหมือนหายไปหมดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ป้องกันน้ำทะเลเซาะคลื่นเซาะฝั่งได้นะครับ ก็ ถ้าใครมีกิจกรรมดีๆก็มานะครับ ก็ที่เดินผ่านมานะครับ ก็เห็นหลายบริษัทหลายโครงการหลายหน่วยงานนะครับ
ปูรูปลา
ก็มาปลูกกันอยู่ครับ เนี่ยครับ เห็น
กิจกรรม CSR
ปลายต้นไม้กำลังโผล่ขึ้นมา เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มาปลูก
เขามีบันไดลงด้วย
ฮะ
มีบันไดลงด้วย
บันไดลงไปปลูกป่าเนี่ยใช่ไหม เนี่ยครับ ก็จะเป็นกลุ่ม อันนั้นป้าย ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็มีอยู่ 3-4 ป้ายนะครับ หลายบริษัทเขาก็มาปลูกกันอยู่ ก็ ถ้าบริษัทไหนไม่มีที่ไปทำกิจกรรม CHR ที่ไกลนะครับ ก็มาใกล้ๆนี้ก็ได้ครับที่ชลบุรี อยู่ในอมตะก็มากันได้นะครับ ก็ ให้บริษัทพามาปลูกที่นี่ ปลูกน้ำทะเลจะได้ไม่ เซาะ ชายฝั่งนะครับ เนี่ยครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้ปกคลุมแบบนี้เลย เราเดินมาเนี่ย คือตัวเนี้ยมันจะคลุมไปหมดเลยนะครับ เมื่อก่อน8 ปีที่แล้ว อันนี้ ในรอบ8 ปีนะครับ ได้มาเดินอีกทีหนึ่ง ก็ไม่ไกลมาก
แล้วเหมือนมันยืนต้นตายปะ
ใช่มั้งเนี่ย มันใช่น่าจะยืนต้นตายเฉยๆแล้วมั้ง นะครับ มันเหมือนมันยืนต้นตายครับ
มันตายเร็วอะ มันตายเร็วเหรออย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อะ
เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยมันน่าจะยืนต้นตายแบบเนี้ย
เกิดจาก
มันถึงว่าเขาถึงจะมีการปลูกทดแทนอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ย มันน่าจะยืนต้นตายแบบนี้แหละ แบบต้นนี้แหละ นะนู่นมองไปก็เห็นอยู่ ต้นที่มัน ยังยืนต้นอยู่นะครับ ที่มันตายแล้วแต่ยังยืนต้นอยู่
มาได้ไง มันเป็นฝักของเขา
ใช่ไหม
อืม นี่เดินเอาไปปลูก
อันนี้เหรอเขาปลูกยังไง
โยนลงเลย
นี่เหรอ
เออ
มันเป็นลูกมันเหรอ
โยนลง ใช่เวลามันตกมันก็จะทิ่มลง
อ๋อ นี่นะ
เออ
เนี่ยลูกมันนี่นะ อันนี้จะเป็นลูกนะครับ
ใช่
เขาเรียกต้นโกงกางปะ
ใช่เวลาที่เขาเอาไปเพาะเขาก็จะเอาลูกไปเพาะแล้วมันก็จะแหลมๆมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันจะลงอย่างนี้ค่ะ
อ๋อจะลงอย่างนี้เนี่ย
หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะปล่อยไปลงเมื่อกี้มันเห็นวางอยู่บน สะพานนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยลงไป เนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็จะ น่าจะลงถึงดินหรือเปล่า ถึงละ
ไม่ขึ้นมานะ
ใช่ไหม น่าจะลงไปอยู่ครับ
สักพัก ลอยขึ้นมา
เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแทงออกมาอย่างนี้ พอมัน เขาเรียกอะไรเป็นโตเต็มที่มันก็จะหลุดออก แล้วมันก็ลงไป แล้วมันก็เกิดขึ้นมา มันก็เลยเป็นอย่างนี้
อีกอย่างหนึ่งนะเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย
แล้ว อะไรนะ
เป็นพื้นที่ออกกำลังกายเดินเล่นตอนเย็นนะ
อ๋อ ตอนเย็นมาออกกำลังกายมาเดินเล่นที่นี่ก็ได้นะครับนี่ครับ
แต่ต้องมาก่อน6 โมงนะจ๊ะ
ก็ ช่วงสักถ้าใครจะออกกำลังกายก็มาสักประมาณ4 โมงเย็นก็ได้ครับ2 ชั่วโมงก็น่าจะเพียงพอโอ้ มีปลานั้นด้วยครับปลาทรีนปลาทรีน ปลาทรีนมันเกาะ
อุ้ย
อยู่
เมื่อกี้ใหญ่ตกใจหมดเลย ล้อ
เกาะ
ล้อ
นู่นครับ
ล้อรถ
มองไม่น่าจะเห็น ปลาทรีนอู้ตัวเริ่มเทิ่มเลยเกาะอยู่บนขอนไม้ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้นะ กล้องมองไปไม่เห็นมันไกล ใช่ใช่ไหม ใช่200ผมว่าไม่น่าใช่ครับ211 เมตร น่าจะมีการคลาดเคลื่อนหรือว่าน่าจะมีการปรับเส้นทางใหม่แล้วก็ยังน่าจะมีการแก้ไขเส้นทางแต่ยังไม่ได้แก้ไขแผนผังหรือเปล่า
สะพานแขวนก็น่าจะไม่มีแล้ว คิดว่านะ
ใช่ไหมเมื่อก่อนมันมีสะพานแขวนอยู่ตรงกลางไหม อยู่โซนนู้นปะ
แล้วแบบ
โซนนู้นน่ะ
เหมือนเส้นทางไม่ได้ออกไปทะเลด้วย เมื่อก่อนมันจะมีแบบออกไปเดินริมทะเล
หรือว่าเขาขยับขึ้นเข้ามา
ไม่รู้อะ
อันนี้มันติดริมเลยนี่
อืมอืม
ใช่ไหม นี่ติดริมบ้านคนเลย
อืม
เขาขยับเข้ามาแสดงว่า เมื่อก่อนมัน น่าจะทำใหม่มั้งเนี่ยยังเห็นใหม่ๆอยู่เลยรอยต้นเสารอยอะไรยังใหม่ๆอยู่เลย
8 ปีที่แล้วที่เรามาเอ้ยนี่มันไม่มีเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีเส้นอันนี้ขั้นกั้น เมื่อก่อนจะเป็นเสาแล้วก็อันนี้เฉยๆ
ใช่ไหมไม่มีเชือกใช่ไหม
คิดว่านะ
ไม่ไอเชือกนี่เขามาเติมได้เติมทีหลังได้
อืม
แต่ว่าเส้นทางผมว่าน่าจะเปลี่ยน แหละ
ไม่เนี่ยเขาเสริมเหล็กเลยเมื่อก่อนมันจะมีแค่ แค่ไม้ เนี่ยเขามีเสริมเหล็กข้างนอก
เหรอ
คิดว่าบูรณะใหม่แหละทำใหม่ เพราะ8 ปีที่แล้วที่เรามาบาง พื้นอ่ะก็ยังแบบว่าผุนะ พื้นบางอันก็ผุ
อันนี้เขาบูรณะใหม่แล้ว แล้วก็น่าจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ด้วย แต่ ตรงเนี้ย มันตายได้ยังไงไม่แน่ใจ หรือว่าเขาทำให้มันสามารถมองเห็นสะพานให้มัน เขาเรียกอะไร ให้มันมองทะลุกันได้หรือเขาปรับโซนไปทางนู้นต้นไม้ขยับไปทางนู้น แต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ต้นไม้จะเยอะกว่านี้มากคือมาเดินนี่คือแบบ เอาง่ายๆคือเหมือนเดินอยู่ในป่าอะ คือแบบป่าเต็มเลยนะครับไม่ใช่แบบอย่างนี้นะไม่ใช่ น้อยๆอย่างนี้นะคือเป็นป่าแบบ ป่าที่มีต้นไม้ปกคลุมเต็มเลยครับแต่นี้แผนผังน่าจะเปลี่ยนไป เนี่ยครับ เขาเอาออกหมดเลย ต้นโกงกางหายไป เกลี้ยงเลยครับ แต่ใครชอบมาเดินชมบรรยากาศชิวๆก็มาได้นะครับ เขาปิด6 โมงเย็นนะครับ ใครจะมาก็ มา ช่วงสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นประมาณนี้ อากาศกำลังดีบรรยากาศเนี่ยครับ โซนนี้ก็ไม่มี เนี่ย อันนี้มองไปโน่นอ่ะ มันจะทะลุทะเลไปแล้ว ป่าหายไปเยอะมากเลย ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ป่าที่นี่หายไปเยอะมากเลย ก็มีอยู่นะครับนี่ มีเขาเรียกอะไร มีโครงการมาปลูกอยู่นะ เห็นต้นมันขึ้นอยู่ครับนี่ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ แสดงว่า ก็มีบางบริษัทหรือว่าบางหน่วยงาน ที่มีการมาทำกิจกรรม CHR ที่นี่อยู่ ดูบรรยากาศ มีพายเรือคายักด้วยครับ อันนี้เขาพายมาจากไหนนี่ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็น น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เนี่ยครับพายเรือคายักด้วย บรรยากาศชิวๆตอนเย็น อู้ป่าหายไปหมดเลยอะ เนี่ยโซนนี้ก็หาย ไปเยอะมากเลย
น่าจะทำหรือเปล่า
ฮะ
เขาน่าจะ
เขาเปิดออกล่ะ
เนี่ยอย่างไอเนี่ยมันจะไปถึงมันไม่ไปถึงทะเลแล้วอะ
ใช่ไหม
เฮ้ยอิจฉาว่ะอิจฉามีเรือว่ะ
ใช่ไหม
เออ
อยากไปเรือเหรอ
ใช่
ขอขึ้นกับเขาเดี๋ย เขามีเรือคายักพายเล่นด้วย อันนี้เจ้าหน้าที่เขาหรือว่าน่าจะเจ้าหน้าที่แหละมั้ง
กระดาน ไม่น่าใช่น่าจะคนแถวๆนี้หรือเปล่า
นะ
อืมเห็นเรือ
น่าจะไม่งั้นก็ชาวบ้านที่อยู่ริมทะเลนี่นะครับ อากาศเย็นดีครับช่วงเย็น ใคร ไม่มีที่ไป หรืออยากมาเดินชิวๆก็มาได้นะครับ
ปิดเร็วไปหน่อยนะ 6 โมง
ก็ไม่เร็วมากหรอกก็พอดีอากาศกำลังดี ถ้ามันอันนี้กว่านี้มันจะมืดแล้ววะเขาไม่มีไฟไง มันไม่มีไฟไงเขาไม่ได้มีคนดูแลด้วยเขาเลยปิด
ถ้ามืดแล้วมันก็ไม่เห็นอะไรอะเนาะ
ใช่ มันน่าจะมีแบบว่าติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ตามนี่นะกลางคืน
ปิดสัก 6:30อ๋อ
กลางคืนก็ให้เดินได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุม
ทำไม ไม่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูไง
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามานั่งกินใช่ป่ะก็สร้างขยะ
ก็ ไม่ให้นั่งไงไม่ให้นั่งไง ก็แบบว่าให้เขาเรียกอะไร ก็แบบ ให้เจ้าหน้าที่ดูแลไงก็
ดูแลไม่ทั่วถึง
เวลาเข้ามาอะไรเงี้ยก็มีกะกลางวันกลางคืนอย่างเงี้ย ก็กลางคืนก็ทิ้งไว้คนหนึ่งก็ได้เจ้าหน้าที่
อ่ะทำหน้าที่ทำหน้าที่หน่อยค่ะ
เนี่ยติ ดไฟเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะ เนี่ยติดไฟตามเสาเนี่ยครับเป็นโซลาร์เซลล์ไว้
ทำหน้าที่
ก็ทยอยติดรอบๆไปใช่ไหมกลางคืนมันก็จะสวยมากเลยนะเป็นแสงไฟ
ทำหน้าที่แฟนที่ดีค่ะ
เป็นแสงไฟสวยมากเลยนะเรามาเดินกลางคืน
ฉันจะเดิน
โอเคครับ เดี๋ยว
ทำหน้าที่ก่อน
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม
ยังสิ
กด ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ยัง